หนึ่ง สอง มึงเห็นบ่อามพอสูน่ะอามน้องอุ้มเห็นบ่อุ้มเอ้ยสามพื้นพุ่นล่ะ พุ่นล่ะ
ทีนี้ทีเดียว
จงให้พ่อใหญ่รังสีจักพื้นแน่สู เราไปทางใดวะ
เพิ่นกองยกโก้ยกหุ่นเหนือหุ่นเหนือผมน้องหุ่นเหนือ
เอา
หลอดไฟหลอดนี่มันติดสิ
สวัสดีครับผมสวัสดีมิตรรักแฟนเพจทุกทุกท่าน มื้อนี้ ทางเซลล์ไทบ้านกับเจ้าพ่อสวนลุมกับก่อไฟกับ Family ครับครอบครัวนะครับผม
เสียงมาปลาเปียกมัน
พากันผิงไฟ อยู่ละเอียดหนาวหนาวครับมื้อนี้ครับโคตรหนาวเลยครับ
ให้พากันผิงไฟกัน
ตัวตัวใหญ่ปลาหมึกแม่ปลาหมึก
โอ้โหหมดแต่ว่าคืนแล้วไหมปลาหมึกอ่ะโอ้โห
นั่งหนาวเลยครับหนาวดีมื้อนี้หนาวแห้งนะครับผม ครับผม ครอบครัวอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา
สมบัติเนี่ยมาอย่างกิน
มางานยา ครับผมงาอะไรยาครับผมนะครับผม
ร้อนไหมลูก
อยู่กับครอบครัวบรรยากาศหนาวๆที่ ครับผม
ร้อนนิดเดียวแปลว่าอะไร
พี่น้องป้องไปทั้งในก็บ่ฮู้ว่าเป็นไดครับนะครับมื้อนี้ครับ เดือนมกรา หลังปีใหม่มาร้อยเอ็ดยังหนาวอยู่เลย อือ พอพอสวนลุ่ม นั่งข้างแม่ ป้อนมันอยากได้หยังมึง
คือนี่แหละขนม
แกนแกน
สูบต้าเนี่ย
อืมอร่อย เจ้าพ่อบะหมี่เกี๊ยววัดไส้ ครับผม เจ้าของธุรกิจ
อ่าจั่วเจ้าญาเจ้าสิบดาบ่
มานี่มา อ้วนอ้วน
แล้ว
อย่ามาปิ่นกินเน็ตนะมาก
เราเขามา
ปิ้งปิ้งแต่เนื้อกับพ่อ
อย่าให้ได้สตาร์ทจมนะครับ
เอาไปขึ้น
หนาว ผิงไฟอุ่น
ห่วงยังปลาตัวเดียวแม่
บ่พูดก้นปลาแม่กับพ่อ
ให้กินน้ำ
ความอุ่นของไฟนี่ทำให้ความใกล้ชิดของครอบครัวเกิดขึ้นนะครับผม
เก็บ
ให้เห็นว่า
อย่ามาเว้าเพิ่นเสียหัวปอดมึงหรอก
ความใกล้ชิดของครอบครัวครอบครัวผมก็คือว่า ได้เถียงกันนี่แหละครับ
ขอกินน้ำเนื้อตัวหนึ่ง
บ่ให้
อุ้ยหมาของมึงอย่างนี้
อื้อหือ
อุ้ยปลายังดีนะเนี่ย
ครอบครัวผมสุดยอดเลย
อีกนิดหน่อยครับ
นี่หรออย่างลุงทอง
น้ำปลาที่ถูกลืมไว้ข้างบน
โอ้ยหนาวจนมือสั่นครับกล้องก็สั่นน้ำเออ
เออเอามาล้างเอามาล้างเอามักไว้แช่ตู้เย็นไว้
เดี๋ยวสิตัดภาพไปเบิ่งว่ามันจักองศา แต่ว่าลมแห้งคัก ไงคุมฟ้าคุมหมอก
ไอ้เกี๊ยว
พี่มาดูดีกว่ามาอย่าเลย
มาทนมาได้มาอยู่กองไฟน้ำข้นหมาก็เลยมันก็หนาวคือกันเนาะ
มาเนี่ยเขานับมามาดิ
อืม
เดี๋ยวเข้ามา หนาวไหมเหรอมา
ย่านย่านเราวันนี้นี่ถือเต้เราย่านแล้ว
อืม
ไอ้วัน
อืม
วันนาง
หนาว
เอาไป
มันเป็นจะนอนอะไร
ครับที่เรากองไฟอยู่นั่นมัน
มันเป็นตาหักแล้ว
นี่นี่ครับผม
ที่แบบท่านี่มันยกมือใส่แว่
พากัน
เอา
อยู่
ขอขอขอกินไม่เป็น
มาว่า เอามาว่าขาบหนูมากกว่าบอก
เนี่ย
แมนละมันมาหมูมันก็ตัวเรือโตโตโตมันขาดแห้งค่ะมันกินอ่ะ
จี่ข้าวแหน่
อ้วนโยด
ปิ้งซี้นกินแหน่ นั่นนี่แหน่
อ้ำอ้วนกิน เอา
ครับผม
ตัวมันจะเรื่อง
เออครับ
แพงในศาสตร์กับแพงบอม
สามารถไปสามพื้นหมดได้แม่
เอ้ยศาสตร์คือว่าเอาหมูหน่อยๆแน่ๆหมูลุงลังเสียวไห้นั่นไป
ตอนนี้
โตพื้นอื่นอ่ะยานแม่จมก็เลย
ปู
เข้าสู่
เก็บก่อน
พื้นนั่นน่ะมันบ่เป็นตาเอาไปได้พื้นใหญ่เขียวนั่นน่ะ
โหมด บ่เงียบเหงา โหมดบ่เงียบเหงาคือโหมด โหมดจ่ม
เป็นอย่างคือว่าเอาหน่อยๆไปต่อกันล่ะลูก
เว้าเรื่องถึงการลักข้าวเมียบ้านและลักข้าวไปเที่ยวลักข้าวขายไปเที่ยว
ซักก็ซักยากมันเห็นแต่นั่งนั่งหนา
แล้วก็ลักสาดไปปูนอนเที่ยว
มันบะเพ ถือไปหลายอันอ่ะ
แม่นไหนมันสีนั่นมันสาดพื้นใหญ่เลยขี้ตมเต็มอยู่ข่อยมาเกิด
ครับ
จะไปได้เลยเนี่ย
ว่า
ป๊า
มันไป
หืมสั่งน้ำโคตรอร่อย
ไปใส่สุภากันไปใส่
ไปเชียงคาน
ไปเคียงข้าน
ไปหางเคียงท่าน
ไปเลย ไปเลย
ไปเลยไปเลยไป
ภาษาอย่างกกบกนี่สุนอนลงไปเป็นอย่างนอนลุงรังสี
อ้วนไปเขาว่า ฮะ
แม่มันประเทศ
จ่มจ่ม
นั่นน่ะออกไปปู
มันประเทศ
เว้าพื้นถึงลักสาดลักข้าว
นอนไปถ้าสู้อยากได้บรรยากาศ
ดูเงินเขามันบอมีหมอก มันมีแต่ลม
อืมนั่นบอกค่ะ
มาเจ้าพ่อสวนลุมกำลังเถียงแม่
ไปนอนกลางดินกินกลาง
บ่
บัก
ใต้
แม่นเถียง
ยางแสบที่มึง
ใช้คำว่าอธิบาย
อืมเอา
ดีหรอแม่เพื่อน
เอาบรรยากาศ เอาสาดไปเกี่ยกันขีดตมแม่พวกแม่นั่น
ป๊อด
สาดใหญ่หมูเขาปูนอนเต็มเตียงเนี่ยแต่แม่นซ้ำของเจ้าออกมา
ปูมาแล้วนี่
ว่ามันรักแต่กี่ตมเลยเนี่ยนี่ตา
บ่แพงแท้ลุงสี
นี่ไงเสร็จแล้ว
ทีมงานลาเขาขายเราไปยองใช้กี่ตมทั้งไหน
นั่น
น้ำ
ที่จะบ่ปูนอนกับบ่ได้
อุ้ยผมยางแสบเอาใส่แมสไว้เด้อเรากิน
สาดติดขี้ตม ถูกเขาจ่ม
อืมอุ้ยให้ยำปอดบ่ลืมเลยล่ะ จะได้ทดแทนบุญคุณไปได้เดียวเดียว
นี่ล่ะคือ ครอบครัวนี่คือ family ของผม
เออมันก็ยำก่อนที่ล่ะ เออ
ครอบครัวผม
แม่เก็บแขวอยู่
บรรยากาศหนาว
เออเจ๊เกี่ยวว่ะ
เออแขวว่าดีวันไห้น
โอ ยแล้วก็บ่บอก
ก็ยำเนี่ยมึงยำได้ถ้วยไว้นะ
เดี๋ยววางของกองของเรียนเรียนก็เรียนให้
ยำซี้นป้อนกันนะครับผม
ยำได้ถ้วยไว้
ร้านยำซี้นป้อนลุง
เราอยากเราเกิดพอเราก็เลยยิ้มให้ยำเห็นต้อย
อืม
อืมเขาบอก
ครับ
ไม่เจออย่างไงบอก
ชูอย่าเอาปลามาปิ้งเด้อ
โอ้โหแม่
มีหมูเราจะไม่กินเองหยัง
เว้าพื้น เว้าเรื่องสาดแล้วไปเว้าเรื่องปลาต่อเดะนี่ครับ
มันบ่แม่นแนวปิ้งมันต้องทอด มันบ่แม่น
จ่มเรื่องใหม่แล้ว
มันอย่างประแสบบอก
บ่แซ่บ
สวิตช์ไปเรื่องใหม่แล้ว
มันเป็นบอกว่าฟังความเลย
โอ้ยังบ่ทันปิ่งเลยแม่
เออ
เอา
นายจังสูนี่สิสิกินปลาเป็นบ่
เอามาล่องใจบางแก่โตบัง
นั่นเห็นบ่เอา
แสบพอแสบมันจะไปเสือมา
บ่ลุงกิดนายจังพวกมันนี่กินปลาบ่เป็นดอกมันกินแต่ซีน
ทีนี้จะไปเสือคนนั่นไม่ต้องเสือผู้ใดง่ายๆต้องพิสูจน์ซะก่อน
ป๊า
เอาเด็กปิ้งหน่อย
ด ภาษาแค่ว่าเอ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 าขาขึ้นเท่านี้ก็เย็นแล้วขานี่มันมันแบบโอ้
มื้อนี้หนาวคักครับผม
มันหนาวอย่างมันคือหนาว
เอาใส่เอาใส่เรื่องใส่จะจะทานมันจะใหม่เนี่ยใหม่ความสุดเลย
อยู่ร้อยเอ็ดบ้านผมโคตรหนาวเลยมื้อนี้ ยอมรับว่าหนาวหนาวหนาวคักอีหลี
เอาคุณเยอะบอกเลยบ่บ่บ่ไอ้
อันเนี้
นี่ครับผม
คิดใหม่ใหม่ใหม่ไอ้
ยขีบมาก
เดี๋ยวขอไปใกล้กองไฟก่อนหนาว
คิดจังไดกับใหม่แบบนี้ไอ้คิด
อะไรขีบมามา
โอ้
ใหม่ใหม่
ดูตีนมึงอยู่ทางไหน
สุดยอด
ใหม่ใหม่ใหม่
คนคนอยู่ข้างคนคนข้างกลางคน
ไฟ
ดินเนี่ย
ปิ้งปลา
อย่างปลาจะไปฆ่าตาจัน
อย่าได้กินเท่าไรหลาย
ทอดทอดอยู่หัน ถ้าตะทอดนั่นมันมีน้ำมันดีกินดิ
ครับ
นี่
บ่ปิ้ง
โอเค
ได้ยินบ่
<laughs>
อย่ามาทอดมันเป็นขาหมูหรือมันกินน้ำมันมันเหลือนี่เลยทอด
ครับผมมื้อนี้สำหรับอ่า ซุมเซลล์ไทบ้านเจ้าพ่อสวนลุมนะครับผมอ่าทีมงานรักข้าวแม่ขายนะครับผมถึงเวลาปิดคลิปแล้ว อ่าเวลานี้ก็สี่ทุ่มลมมันแรงครับพากันขึ้นนอนเบิดแล้วครับผม อ่า ทีมงานเซลล์ไทบ้านนะครับผมเจ้าพ่อสวนลุมนะครับผมทีมงานรักข้าวแม่ขายนะครับผม มื้อนี้ก็ขอตัว ไปก่อนครับบ่ไหวลมแรงโพด ขึ้นนอนแล้วครับผมเย็นแรงโพด สิบหกองศาบวกลมเข้าไปโอ้ยหนาวมันลมแรงครับ ไอ้ก็ ฝากกดติดตามกด Subscribe ให้ทางทีมงานรักข้าวแม่ขายนี่ด้วยครับผม นะครับมื้อนี้ก็ ค่อยเจอกันคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ โอ้